โอ้ยมาครับพี่น้องเบิ่งบ่าวเชนได้เสือฮ้องไห้มานะครับตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยจัดหนักคือเก่าล่ะครับอยากกินเสือฮ้องไห้ครับมื้อนี้มาเดี๋ยวบ่าวเชนสิเฮ็ดแจ่วให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนะครับ ว่างจังไดล่ะมันสิบ่กิ่งลงบ่ <laughs> มันข่อยจักหน่อยทั้งผลเห็นบ่อ่ะมาเดี๋ยวมาเฮ็ดแจ่วกันครับพี่น้องน้ำเพียบ่าวเชนต้มมาแล้วนะครับเดี๋ยวเทใส่ถ้วยนี่เอ้ยเอาไว้ใส่ลาบน้ำเนี่ยเอาอีกจักหน่อยนี่เอาแบบขุ่นๆเลยนะครับพี่น้องอันดับแรกเขาก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยครับข้าวคั่วใส่จักสามช้อนนะครับแบบขุ่นๆเพียเนี่ยเขาต้มใส่เกลือก่อนนะครับพี่น้องเอาเกลือใส่น้ำจักหน่อยเวลามาเฮ็ดแจ่วมันจังบ่ได้ใส่นี่ครับผงนัวผงนัวก็ผู้ใดมักแซ่บหลายก็ใส่หลายบักพริกนะครับพริกป่นโอ้ยแบบที่จวดๆกันนะเฮ้ยหลายโพดอยู่บ่เนี่ย <laughs> ใส่น้ำปลานี่ครับใส่น้ำปลาลงไปเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดบ่ยากดีนะครับดีพกแต่ว่าให้ถุงไว้นะครับพี่น้องให้ใส่ถุงไว้แกะยากแต่ละ <laughs> ได้กินบ่น้อมื้อเนี่ยใส่ดีลงไปนะครับพี่น้องโอ้ยของแท้เลยเนี่ยเบิ่งเขียวขึมลืมเอ้ยเอาละหูลั่นแกะๆแท้มื้อเนี่ยซอยผักใส่พี่น้องใบบักนาวใส่จักหน่อยนี่เดี๋ยวซอยผักใส่จักหน่อยตั้งไว้พี่ก่อนอ๋อขวงจักหน่อยครับมื้อนี้อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำหิวข้าวเด้ครับพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องใส่แจ่วเลยบัดเอ้ยเอาแบบขุ่นๆอ้วตัวใส่ผักหอมจักหน่อยนี่มาพี่น้องมาเดี๋ยวคนให้เบิ่งขุ่นบ่ขุ่นหรือจังไดโอ้ยแบบอ้วตัวเลยครับเบิ่งพี่ <laughs> เห็นบ่เอ้ยจวดเป็นจวดแล้วเมื่อเนี่ยเรียบร้อยครับสูตรแจ่วบ่าวเชนบ่ได้ยากปรุงมักจังไดก็ปรุงเอาบ่มีสูตรตายโตนะครับแซ่บเลยพี่น้องบ่ต้องปรุงเพิ่มจวดๆนำกันครับนี่ซิมแจ่วก่อนอ้วตัวเลยอืม อืม